นี่นะครับ
ยั่วอีกแล้วช่างพงอ๋อ
วันนี้สุดสวยก็มาตำ
สาวารินแอดมินช่องนี้ต้อง
ปลาร้าอีกแล้ว
ปลาร้าสับจ้า
ทำงานหนักหน่อยนะคะอ๋อ
ปลาร้าสับนะครับ นี่นะครับ
แม่นบอกครับนูนาขาดทุนแน่ช่างพงพิมพ์เยอะ
อุ้ยหอม
วันนี้
หอมหอม
ทำอะไรคะนี่นะคะ
บอเบิงเจ้าอ๋อ
ว้ากลิ่นหอมมาถึง
หอมมาก ๆเลยหอ
นะอืม
ปาก
มมาก ๆเลย
ซารีนาปลาร้าสับค่ะ
ซอย ว้าดีนะ
อืม
กระปุกละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ตัวนี้เนี่ยปลาร้าสุด
พี่น้อง พี่น้อง
กระปุก
นี่นะ
พี่น้อง
ละหนึ่งร้อยบาทแต่หอมจริงๆนะคะ
ครับ
หอม
หอมไปสามบานบอกค่ะ
ไปมีข้าวเหนียวไหม มีข้าวเหนียวบ่
มีมีมี
ขอสักปั้นเลย
นี่นี่นี่เอามาจ้ำเลย
นี่หอมมากนะคะอ่ะพูดจริง ๆนะคะ ไม่ได้โม้นะคะนี่หอมจริงๆนะคะ FC จ๋า
โอ้โห
หอมถึงใจครับ
ขอถ่ายเลยนะคะ
หอมถึงใจครับ
ขอถ่ายนะคะที่งานนะคะ โอ้ยโอ้ยใครใครก็ใคร
อุ้ยลูก
โอ้
อุ้ย
ข่อยกล้องค่อย
ยล้มหล่นหล่นแน่
FC
FC ล้มหัวน็อกไปเลย
เห็นเจ้าแล้วเหมือนขึ้นสวรรค์
ขอบคุณค่ะ
ทั้งเป็นเลยนั่นเนี่ย
ขอบคุณมากค่
นี่นะคะ
อ
ะ
ไหนดูสิ
่า
หนูนาซาลีน่านะคะ
FC หัวด่วนค่ะสวัสดีค่ะพี่หนูนะ
FC หัวแตกไหมเนี่ย
ตำแจ่วบองค่ะ
ขออภัยนะคะ FC หัวด่วน
นี่อย่าโดนโดนนี่นะคะ
ฝนเออพอดีลมมันแรงค่ะขออภัยนะคะ
ช่วงนี้ห้ามขาดงานนะคะพี่นพล
ไม่ใช่ที่โดนนี่แหละมันโดน ที่โดน
กินอะไรนะช่างพง
ใช่ใช่ ช่วงนี้ช่วงนี้จะมีป่วนเยอะนะคะ
อืมปลาร้าสับซาลีน่านะครับเนาะ
นี่นะคะ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้จะมีป่วนเยอะ
หรือว่าซาลีน่าปลาร้าสับนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ
โอ้ยเนาะอืม
อือหือ
เดี๋ยวเราเรามาผสมกันก่อน
หิวเข่าวน้ำเด
อันนี้
นะคะ
เรียบร้อยนะคะ
คือ
ผสมให้มันเข้าก่อน
ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่น่าเชื่อนะคะ
สองครก
ว่าหน้าตาสวยขนาดนี้จะทำปลาร้าสับ
คือจะมี
เปล่าค่ะพอดีมีคนเรียบร้อยแล้วค่ะในการเตรียม
ข่าข่า
อ๋อ
ข่าแล้วก็มีกระเทียมมีหอมแดงนะคะคือ
หนู มา
ค่ะ
คั่วให้สุก แล้วก็มีพริกคั่วนะคะปลาร้าหล่น
FC หัวด่วน
แซ่บ
นะคะ
ขอโทษหลาย ๆค่ะ วันนี้ร้อน
ปลาร้าก็จะทำให้
ดู
มากนะ
สุกเลยนะคะ
นะคะ
สับเอาแต่เนื้อค่ะ
พ่อเข้าใจ
กระปุกละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
หรือว่าพี่น้อง
ดูสร้างพงซิมไม่ยอมหยุดเลยนะคะแซ่บหลาย
กันบ่มีเข่าวครับพี่น้อง บักม่วงครับ คุยเข้าไป
เออ ใช่กินกับมะม่วงอร่อย
นี่นะคะ น้องมาต่อยก็จะฝานให้พ่อนะคะ
คุยเข้าไปจังสิครับ
พ่อก็จะเป็นคนซิมนะคะ
บานนี้กัดครับพี่น้อง
ตุ้ยอื้อหือจังมันแซ่บหลาย
อืม
อื
เนาะ
ม
ไม่เปรี้ยวเลย
จะน้ำลายไหลด้วยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ส่วนผสมมีอะไรบ้าง
หนู เอาเอามะม่วง
อ้าว
เนาะ
มาให้แม่ดากับพี่เขาชิมชิมกันหน่อยลูก
โอ้ย
มีหอมมีกระเทียมค่ะ
ซิมแล้วไม่เลิกจะทำยังไงคะ
แล้วปลาร้าสุกนะคะ
หนูนา
มีหอม มี
ค่ะ
ซิมแล้วไม่หยุดจะทำยัง
กระเทียม
ชิมแล้วไม่หยุดก็กินค่ะ
ไง โอ้ยหมดแน่ๆยังไม่ทันขายเลย
คุณจรูนศรีเอาหนึ่งกระปุกจ้า โอเคครับ
เจ้ากินเมดเลยตะพง
add ไลน์มาหาแม่มาต่อยได้นะครับ อะไรครับ
เจ้ากินเมดเลยเจ้าบอใช้ทอดกระปุก
ยังไม่ได้ใส่กระปุกเลยค่ะ
เมดซ้
นุ้ย
พอกินเบิดก่อนแล้ว
นุ้ยแม่ครัวบอกว่าช่างพงกินหมดแล้วยังไม่หอดกระปุกจ้า
อืมพี่น้อง
ถ้าให้แม่ดาชิมหรือว่าสาวป่านชิมนี้คงจะหมดแน่ๆเลยนะคะ นี่คงจะไม่ได้ใส่กระปุก เพราะว่าดูช่างพงกินแล้วก็น้ำลายไหลแล้วนะคะ
ดูสร้างคุณกินนะครับ
โอ้ยทำไมลมมันแรง
อืม
ช่างพงเอ่อกินเยอะระวังเกล็ด
จังดันนะนี่มัน
อ๋อลมมันแรง
ฟันนะครับเอา
อย่าเฝ้าซิมเด้อให้คอยไปเอากล่องมาก่อน
ไม่เคยอยากกินปลาร้าสับเลย
ไปไปไปเอากล่องมาสิซิมให้เบิงนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่รออยู่
พอเห็นช่างพงเป็น
โอ้ยสิซิม
แม่รอให้ไป
เอ่อ
ให้เบิงเด้
เอากล้องอยู่
พรีเซนเตอร์
อ
หน่วยทดลอง
อยากกินทันที
มา FC มาซิ
ปลาร้าสับ
ไปจีบ
มด้วยกันนะคะ FC มาซิม
สาววิวกกอกดีกว่าไปละเอา
แจ่วบองของหนูนานะคะ
นี่นะคะ
นี่ค่ะ
พี่น้องเบิ้งคำหนึ่งซะก่อน
ดู
serena ปลาร้าสาวอยู่ในนี้ค่ะ
อ้ำเลย
เสร็จหน้าปลาร้าสับนะคะ
เดี๋ยวเอา เอามาเอาให้ชิมนะคะมาให้แม่แม่ชิม
นี่นะคะ
อื
ก่อน
ม
เอาลองชิมนะคะ
พอแล้ว
อ่ะ
อืม
มาชิม ใครจะชิมบ้าง
เออ เจ็บ
นี่นะคะ
อ่ะ ใครจะชิมบ้าง
ใจดีค่ะ เสร็จแล้วให้ชิมเลยนะคะ
ชิมเลยค่ะ ชิมเลย
นี่นะคะใจดี
อร่อยครับอร่อยครับ
เอาแม่ดาชิม
มาก ๆเลยนะคะ
สั่งด้วยค่ะ ขายยังไง
โจชิมไหมโจ
ซิมเลยค่ะ
กระปุกละหนึ่งร้อยครับ
ใครจะซิมก่อนเนา
โจชิม
กระปุกละหนึ่ง
ะ
ไหม
ร้อยครับทุกท่านเนาะ
โจ้ซิมก่อนเลยโจ้
ชิม
กระปุกละหนึ่งร้อยพร้อม
มามา
อ่า
ชิม
ส่งนะครับทุก
ไปเลยค่ะไป
นะคะ
ท่านเนาะ
ซิมเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะ
เดี๋ยวแม่ดาจะรอลุ้นนะคะ
อร่อยถึงใจจริง ๆ ครับทุกท่าน
นี่นะคะเดี๋ยวให้ดูบัตรต้นชิมนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะเอาข้าวมาใส่ในนี้
อร่อยถึงใจจริง ๆ นะครับ
อ๋อเอาข้าวมาใส่เลยบอก
แล้วเราก็คนเป็นข้าวปลาร้าสับ
ดูครับดูครับ
อ๋อ เป็นข้าวปลาร้าสับ
อืม
ใช่ค่ะโทษนะโจ
ดูครับอืมสั่งยังไง
ป๊าดเป็นยังไง
add ไลน์มาแม่มาต่อยได้ครับปุกปักปัก
สุดยอด
อืม
อื้อหือพูดไม่ได้เลยนะคะ
หมุดแล้วเรามาต่อยเนาะ
อร่อยมาก
ปักหมุดไว้แล้วนะครับทุกท่านเนาะ
อ่ะโจโจโจเอาเลย เอาคำใหญ่ๆหน่อย
add ไลน์มาหาแม่มาต่อยได้นะครับ
อืม
เบิ้งกระปุกแน่ค่ะ
ไหนโจ้ไหน
อ๋อ
ตอนทำไหม
ดูโจนะคะ ดูโจ
อืมดูโจ้นะคะ
อืม
หันหน้ามาหน่อยสิ เป็นยังไงรสชาติ
อืม อร่อยอร่อยอร่อยนะครับ
อร่อย ดูขนาดโจ
อร่อยนะคะ อร่อยนะคะโจ้นะคะ
โจยังบอกว่าอร่อยมาก ๆ เลยนะคะ
โจ้ก็ชิมนะคะอืม
พี่นา
มาสาวปาน
นี่นะคะ
ใส่กระปุกมาจาก
สาวปานดู
จัดการเลยไม่ได้ชิมเลยเจ้า
อันนี้
เอาเจ้าซิมก่อน
โปรโมทก่อน
เจ้าละชิม
เดี๋ยวเราจะมีอาชีพใหม่ ใส่ใส่กระปุกเลยครับ
นี่นะคะ
นี่ค่ะก็จะใส่กระปุกแล้วนะคะ
มะม่วงเปรี้ยวเปล่าโจ้
ต้องเอาช้อนมาต่อย
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
ช้อน
ช้อนอยู่ตรง
ถ้ามะม่วง
มาต่อย
ไม่
นั้นไหมลูก
เอาช้อน
เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
ม่วงมัน
นี่
ถ้ามะม่วงมันก็คงไม่เปรี้ยว ก็ไม่คงไม่ต้องใส่เยอะเนาะ
ค่ะเจ้าบางกล้อง
นี่
เมื่อกี้ล้มไปแล้วรอบนึง
เขาจะชิมนะคะ
อืมระวังล้มเด้อมันจะแตก
นี่นะคะ
แตกแล้วไหมนั่นใช่น่ะ
โหน้ำลายไหลมากเลย
แตกเหรอ
แตกแล้ว
ยัง
โอ้ใช่เนาะอันนี้เนาะ
สุดยอดบอก
มาสร้างว่าแตกแตก
เหล็กอันนี้
ไม่
อะไร
เหล็กอันนี้นี่
นะ โบแมน
เอาแตกใส่
ยังยัง
โอ้แมนแมนความเจ้า อันนี้คือการแพ็คนะคะ
แพ็คนะคะหนึ่งกระปุกนะคะ
ตัดเข้าไป
แนวคอนเทนต์ใหม่เลยช่างพงใช่ครับ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ
นี่นะคะคือแพ็คใส่กระปุกแล้วนะคะ
เนาะ ปักหมุดไว้แล้วนะครับ ทุกท่านเนาะ เบิ้งกระปุกแนกำลังจะใส่กระปุกให้ดูนะครับ ทุกท่านเนาะ โอ้ยเสียบถึงใจ
ปุกละหนึ่งร้อยบาทนะคะ พร้อมส่งหรือเปล่าเนี่ย
พร้อมส่งครับพร้อมส่งครับ
พร้อมส่งค่ะราคาพร้อมส่ง
จ้ะ
นี่นะคะหนึ่งร้อยบาทพร้อม
ต้องเอาออกหน่อยเพราะว่า
ใช่
ส่งค่ะ
มันจะพุ่ง
สวัสดีค่ะมากดไลค์ให้แล้วอ๋อแม่อ่ะพี่
มามีอันขาวๆข้างในไหม
มันต้องเช็ดก่อน
เช็ดก่อน
ใช่ต้องหาทิชชู่
มาต่อยที่ชู่อยู่ในห้องเหรอลูก
ยังยังไม่ต้องปิดฝานะเดี๋ยว
จะมาชิมของเขานะคะ
เออโอเคครับ
มันมันสิเลอะ
นี่ครับกระปุกละเท่านี้นะครับเนอน
เท่านี้
เออกระปุกละเท่านี้นะครับเนาะ
กระปุกละหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยนะคะ
ดู
สวัสดีค่ะ
มี
โจ
สาว
เซ็นเซอร์
สงสัย
ปัน
ขายนะคะ
นะคะสวัสดีค่ะกดไลค์ให้แล้วสวัสดีนะคะ
ซิมอีก
สวัสดีคุณซูซีนะคะ love love นะคะ
นี่นะครับ
ปุกเออ
คุณจิ้นจิ้นระวัง
กระปุกใหญ่เอา
ผมนะคุณเลย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
สวัสดีค่ะ
สำหรับ
คุณอูสวัสดีนะคะ
แจ่ว
นะคะฝาก
นี่นะครับ
บองของ
อุดหนุนเลยนะคะ
กระปุกละหนึ่ง
หนูนา
หนึ่งร้อย
ร้อยครับ
นะคะ
บาทนะคะกระปุกละหนึ่งร้อย
กระปุกละหนึ่งร้อยครับพร้อมส่งเนาะ
กดไลค์กดแชร์กด
บาทนะคะ
ร้อน
subscribe
add ไลน์
อ่า
นี้นะคะ
มาที่เบอร์ของแม่มา
ด้วยนะคะ
ใส่ใส่ข้าว
ต่อยเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวยเข้าไป แล้วเราก็ไป
ค่ะ
ขอสองกระปุกเออขอ
คนในครก
ก็มากินเนาะ
ลาย ปักหมุดไว้แล้วนะครับปักหมุดด้านบนนะครับท่านเนาะ
สวัสดีค่ะ FC ทั้งสี่ท่านนะคะ
ปักหมุดด้านบนนะครับโอเคค่ะนี่นะครับเนาะ
เบอร์โทรก็ปักหมุดไว้แล้วนะคะ add ไลน์แม่มาต่อยเนาะหรือของหนูนาคะ
สั่งได้ครับสั่งได้ครับ
ได้หมดค่ะ add ไลน์ไม่มาต่อยก็ได้หนูนาก็ได้ค่ะได้หมด
ค่ะของ ของพี่หนูนาก็ได้นะคะของแม่
ขอสองกระปุก
ไม่ติด
มาต่อยนะ
ค่ะ add
กั้นค่ะ
คะ
ไลน์มาเลยครับ add ไลน์มาเลยครับเนาะ
ไม่ติดกั้นนะคะ อุดหนุนกันเข้ามา
อ่า
อันนี้คือแจ่ว
เยอะๆนะคะ
นี่นะครับ
บองของหนูนาค่ะ
ค่ะ
กาแฟโบราณสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณแม่สายพินนะครับเนาะ
ออเดอร์เลยนะคะ วันละร้อยกระปุกเลยนะคะ
โอ้โห
ทำซะเร็วเลย
วันละร้อยกระปุกนี่งานเข้าเลยนะเนี่ย
เอา จะไม่จ้างคน
เข้าเลย
ต้องจ้างทั้งหมู่บ้านมาช่วยทำเลยนะ
ก็เอาสั่งใช่
จ้างแม่ดาด้วยเด้อแม่ดาอยู่ใกล้ๆนี่
นั่นแหละ
กระปุกละหนึ่งร้อยบาทพร้อมส่งนะครับทุกท่านเนาะหนึ่งกระปุก
จ้างคนนะคะ
นะครับ
ค่ะ
นี่นะ ครับ
add ไลน์เลยครับ add ไลน์เลยครับเนาะ
อืม
ปลาร้าสับ
สนใจ
ก็ดี
นะครับ
ครับสนใจนะครับทุกท่านเนาะ
นะถ้าเราเอาชาวบ้านมาช่วยทำไทย
ใช่
ค่ะ
บ้านก็มีรายได้
อืม
มีรายได้ก็
ด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นอาชีพเสริม
แม่ดาก็จะได้มีรายได้เสริม
ซาลีน่า ปลาร้าสับนะคะ
serena ปลาร้าสับนะครับทุก
ปลาลิน่าปลาร้าสับนะครับ
เราคงต้องซื้อไอ้อะไรนะกระทะกับเตามาไว้สักประมาณสิบ
ท่านเนาะ พี่ พี่
ค่ะ
อันนะคะ
พี่พี่นาต้องทำอย่างนี้
ค่ะสำหรับคลิปนี้สาปันก็จะขอจบคลิปลงเพียงเท่า
กระแทกกระแทกหน่อย
กระแทกทำไม
นี้ก่อนนะคะ ฝากติดตามสาปันกกอก
กระแทกมันก็
ดันดันสาปันกกอกด้วยนะคะ
ไม่เต็มสิ
นี่นะครับทุกท่านเนาะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
กระแทกมันก็ไม่เต็มสิ
โอ้พี่สาวว่าอย่ากระแทกมันไม่เต็มเอ่อเราต้องกระแทกกระแทก นี่นะครับทุกท่านเนาะ
เมื่อเป็นขายเข่าได้ไอ้ายเขาขายปลาร้าสับ
อ๋อ ไปประหลาดสับเนาะ
แมน
ถ่ายดูก่อน
ขายปลาร้าสับไม่ได้ขายข้าว
อืม
อ้าวมาค่ะ
นี่นะครับ
มาชิม
ใช่ครับ
โอ้ย
ร้อยบาทต่อหนึ่งกระปุกนะครับเนอกสั่งสองกระปุกครับผม
และคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ